5 จุดเช็คง่ายๆก่อนคุณประกาศขายบ้าน แล้วคุณจะไม่ปวดหัวแบบนี้อีก ข้อ 1 บ้านต้องพร้อมอยู่ จัดบ้านให้สะอาดค่ะ โล่งและสว่าง คนเห็นแล้วก็อยากจะเข้ามาดูค่ะ ข้อ 2 ภาพถ่ายต้องชัดเจน แนะนำให้ถ่ายตอนเช้าที่มีแสงธรรมชาติ อย่าลืมถ่ายมุมกว้างกับหน้าบ้านด้วยนะคะ มุมไหนอับเก็บเอาไว้ก่อนค่ะ ข้อ 3 เตรียมเอกสารให้ครบค่ะ เตรียมเอกสาร เตรียมโฉนด คำนวณภาษี เอกสารธนาคารไว้พร้อมนะคะ เวลามีลูกค้าพร้อมซื้อจะได้ไม่สะดุดค่ะ ข้อ 4 เขียนประกาศยังไงให้รู้สึกว่าถ้าซื้อไปแล้วคุ้มอยู่จริงๆ ใช้ภาษาง่ายๆ เหมือนการเล่าเรื่องนะคะ ไม่ต้องเป็นทางการเกินไปค่ะ ข้อ 5 ตั้งราคายังไงให้ตรงตลาด ก็ปรับลดลงจากตลาดประมาณสัก 2-3% ค่ะ จะได้คนทักเพิ่มขึ้นหลายเท่าเลย แต่ถ้าใครเห็นว่ามันยุ่งยากเกินไปอยากจะหานายหน้าช่วยดูแลการขายให้ ลินก็พร้อมที่จะดูแลให้คุณเสมอนะคะกดติดตามไว้เลยนะคะ ลินจะมาแชร์เคล็ดลับขายบ้านให้ไวได้ราคาทุกวันที่นี่ค่ะ